อย่างนะคะของการแพร่ภาพนะคะ Photo Release นี่คือการนำเสนอข้อมูลข่าวสารนะคะเกี่ยวกับ หมู่บ้านนะคะ โอ ท็อป Village นะคะหมู่บ้านหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าจังหวัดนนทบุรีนะคะเป็นที่หนึ่งที่ มีที่สถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะคะหรือเชิงอนุรักษ์นั่นเองซึ่งเป็นที่เลื่องชื่อลือชามากๆเลยนะคะของชาวจังหวัดนนทบุรีนะคะไม่มีใครปฏิเสธได้เลยนะคะว่าสมัยนี้ทุกคนต้องไปชื่นชมไปชมแหล่งท่องเที่ยวที่นี่แล้วนั่นก็คือเกาะเกร็ดนั่นเองนะคะการที่ไปเที่ยวเกาะเกร็ดนี่เราก็จะได้ศิลปะวัฒนธรรมนะคะของคนในพื้นที่นั้นซึ่งก็สามารถ ซึมซับความรู้สึกนะคะแล้วก็ซึมซับอัธยาศัยไมตรีจากแม่ค้าแม่ขายที่อยู่ในเกาะเกร็ดแล้วก็มีการให้ชิมขนมอาหารต่างๆนะคะฟรีด้วยลักษณะนี้เป็นต้นก็เป็นการประชาสัมพันธ์หน่วยงานของตนเองหรือเป็นการประชาสัมพันธ์หมู่บ้านของตนเองไปในตัวด้วยค่ะลักษณะนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายที่เลยนะคะที่เป็นการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ โอ ท็อป หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หรือมีอย่างที่เกาะเกร็ดนะคะมีเครื่องปั้นดินเผานะคะที่สวยงามมากๆเลยแล้วก็ไม่แพ้ที่อื่นเลยแล้วก็มีเอกลักษณ์ของเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยเป็นของตัวเองด้วยค่ะ ว่างๆก็ลองแวะไปชมดูนะคะการเดินทางก็สะดวกมากแล้วก็ค่าเดินทางก็ไม่แพงไม่เสียค่าใช้จ่ายมากเลยค่ะ เราลองมาดูกันต่อนะคะ อันนี้คือเป็นภาพโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะซึ่งก็นำเสนอนำเสนอเว็บไซต์ในการเข้าชมหรือว่าเข้ามาเยี่ยมชมของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะซึ่งตอนนี้รู้สึกจะเป็น อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วนะคะ ก็เป็นการนำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะคะผ่านสื่อโปสเตอร์โดยสามารถเข้าไป รับรู้ข้อมูลข่าวสารของทางมหาวิทยาลัยการรับสมัครนักศึกษาใหม่นะคะหรือว่าการลงทะเบียนของนักศึกษาเนี่ยได้ทางอินเทอร์เน็ตของทางมหาวิทยาลัยได้เลยค่ะ ข้อสองนะคะสื่อมวลชนสัมพันธ์หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Press Relation นะคะเป็นอย่างไรเราลองมาดูกันนะคะก็คือหรือใช้อีกคำศัพท์หนึ่งว่า Media Relations นั่นเองนะคะก็คือการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับสื่อมวลชนนะคะซึ่งการทำสื่อมวลชนสัมพันธ์นี้นะคะถือว่าเป็นรากฐานของการประชาสัมพันธ์เลยนะคะอย่างยิ่งเลยเพราะว่าบริษัทเนี่ยต้องพยายามสร้างความสัมพันธ์อันดี แต่การประชาสัมพันธ์เนี่ยจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลยนะคะ ถ้าสื่อมวลชนเนี่ยไม่ได้ให้ความสนใจกับกิจกรรมของบริษัท หรือไม่ได้ให้ความครอบคลุมด้านสื่อนะคะ Media Coverage นะคะกับบริษัทอย่างเช่น สื่อมวลชนเนี่ยเราจะดึงสื่อมวลชนให้มามีความผูกพันหรือมาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเราได้อย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ที่บอกไปแล้วว่า อย่างเช่นทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะคะ กองประชาสัมพันธ์ของทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ได้ดึงสื่อมวลชนมาจัดงาน Thank Press ขึ้นมานะคะ โดยอาจจะมีการสัมมนากันนอกสถานที่ไปต่างจังหวัดกันที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ได้ไปแบบว่าท่องเที่ยวแล้วก็ได้รับประทานอาหารอร่อย แล้วก็อาจจะมีการพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆ ซึ่งไม่เป็นทางการนะคะ ไม่ใช่เป็นการสัมมนาเชิงวิชาการเท่าไหร่ก็คือ เพื่อให้สื่อมวลชนเนี่ยได้สัมผัสกับบรรยากาศที่มีความสุข แล้วก็ได้รีแลกซ์ได้ผ่อนคลายนะคะ ได้พักผ่อนไปในตัว แล้วก็แถมยังได้ผลิตภัณฑ์ของทางราชมงคล ซึ่งก็มีเยอะแยะมากมายผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายนะคะ ที่จะนำเสนอนำให้สื่อมวลชนเนี่ยได้ประทับใจในทางเรามากขึ้นนะคะ อย่างเช่นนะคะอย่างอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะคะ แต่ที่จะยกตัวอย่างมาก็คือเป็นของบริษัทนะคะ บริษัท Honda Car นะคะ ประเทศไทยจำกัด ซึ่งมีการพบปะสื่อมวลชน หรือใช้คำว่า Press Meeting นะคะ โดยการพาสื่อมวลชนเนี่ยมาเยี่ยมชมการทำงานของบริษัท Honda Car ประเทศไทยจำกัดแล้วนะคะ แล้วก็บริษัทนี้ยังเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ ซึ่งจากนั้นเนี่ยเราก็นำคณะสื่อมวลชนจากส่วนกลางเนี่ยนะคะ ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ยนะคะนำสื่อมวลชนเนี่ยเดินทางไปทดสอบสมรรถนะนะคะของรถยนต์ Honda Accord ณ สนามพีระเซอร์กิต จังหวัดพัทยานะคะ อยู่ที่พัทยา ซึ่งเราก็สามารถทำให้สื่อมวลชนเนี่ยเออได้ไป relax แล้วก็ได้ไปเห็นความสามารถหรือสมรรถนะประสิทธิภาพของรถ Honda Accord ตรงนี้ได้อีกทางหนึ่งก็จะเป็นการการันตีนะคะว่าสินค้าของเรานะคะก็คือรถยนต์ Honda เนี่ยมีความสามารถหรือมีสมรรถนะที่จะทำให้ผู้ซื้อเนี่ยต้องการที่จะซื้อมาใช้ในครอบครัวนั่นเองค่ะ ข้อสามนะคะชุมชนสัมพันธ์นะคะ หรือใช้ภาษาอังกฤษเรียกว่า community นั่นเองนะคะ ชุมชนสัมพันธ์เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ก็คือการสร้างความสัมพันธ์อันดีให้เกิดแก่ชุมชนนะคะ ที่ธุรกิจนั้นๆมีแหล่งที่ตั้ง หรือบริษัทเนี่ยได้ตั้งอยู่ในเขตชุมชนของชุมชนแห่งนั้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งชุมชนสัมพันธ์เนี่ยจึงมีความสำคัญมากๆนะคะ ในการทำประชาสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นหลักง่ายๆเลยค่ะในการสร้างชุมชนสัมพันธ์นะคะ มีการพัฒนาจากชุมชนที่ไม่มีปฏิกิริยา หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Passive Community นะคะทำให้เป็นชุมชนที่มีปฏิกิริยาหรือ Active Community นั่นเองนะคะก็ในลักษณะไหนคะที่ชุมชนเนี่ยไม่มีปฏิกิริยาก็คือว่าการที่เราไปตั้งตั้งบริษัทอยู่ในเขตชุมชนลักษณะนี้เป็นต้นถ้าเราไม่เคยสานสัมพันธ์นะคะกับชุมชนที่อยู่รอบข้างหรือไม่ได้เอื้อต่อชุมชนรอบข้างเลยเราทำธุรกิจมาได้กำไรผลกำไรมากมายเลยผลกำไรไตรมาสแรกไตรมาสที่สองไตรมาสที่สามได้มาอย่างล้นหลามนะคะได้มาเยอะมากแต่เราก็ไม่ได้เอื้อต่อชุมชนรอบข้างเลยตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ชุมชนเนี่ยไม่มีปฏิกิริยาหรือไม่ได้มองเราว่าเราเนี่ยได้ช่วยเหลือหรือเอื้อต่อกันนะคะเหมือนเหมือนกับว่าเราเนี่ยอยู่กับเพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยถ้าเกิดเรามีอัธยาศัยไมตรีต่อกันนะคะเราไปต่างจังหวัดมาอาจจะหยิบขนมเล็กๆน้อยๆมาฝากเอาขนมมาฝากนะคะนี่คือน้ำใจที่เรายื่นให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำชุมชนสัมพันธ์นี้ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ ค่ะการที่บริษัทจะไปสร้างกิจกรรมอะไรให้กับชุมชนนะคะก็จะต้องให้ความสนใจกับชุมชนนั้นด้วยค่ะเนื่องจากชุมชนนั้นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะคะหรือเป็นปัจจัยนำเข้าหรือว่าเป็นอินพุตของเรานั่นเองนะคะ เราต้องดูว่าชุมชนนั้นมีลักษณะอย่างไรนะคะเพื่อเราที่จะได้จัดการตัดสินใจว่าเราจะใช้วิธีการที่จะทำชุมชนสัมพันธ์ในลักษณะใดนั่นเองนะคะโดยเราต้องพิจารณาถึงความต้องการของชุมชนนั้นเป็นหลักด้วยนะคะและสิ่งที่เราควรยึดถือไว้อยู่ในใจของเราเสมอนะคะว่าคุณเนี่ยนะคะต้องเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราเนี่ยต้องเป็นเพื่อนบ้านที่แสนดีให้กับชุมชนที่อยู่ในละแวกเดียวกับหน่วยงานของเรานั่นเองค่ะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า you must be a good neighbor นั่นเองนะคะเพื่อที่จะได้รับการต้อนรับจากชุมชนแล้วก็ได้รับความร่วมมือนะคะหรือให้การให้การยอมรับและสนับสนุนจากชุมชนในละแวกที่หน่วยงานหรือบริษัทของเราเนี่ยนะคะไปตั้งอยู่นะคะหรือไปทำการอยู่นั่นเองนะคะลักษณะนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำชุมชนสัมพันธ์นะคะถือเป็นสิ่งสำคัญนะคะในการทำงานของเราเมื่อชุมชนละแวกละแวกที่หน่วยงานของเราเนี่ยไปตั้งอยู่นะคะได้มีเกิดความรู้สึกศรัทธาและเกิดความนิยมชมชอบในตัวหน่วยงานหรือองค์กรของเราแล้วนี่นะคะก็จะทำให้เขาเกิดความรู้สึกที่ดีกับตัวองค์กรของเราและตรงนี้นี่แหละค่ะซึ่งชุมชนที่อยู่ในละแวกเนี่ยประชาชนกลุ่มเป้าหมายละแวกรอบหน่วยงานของเราเนี่ยก็จะเป็นตัวกลางหรือเป็นสื่อกลางเป็นสื่อบุคคลนะคะที่สำคัญมากๆนะคะในการที่จะนำเสนอหรือในการที่จะเป็นตัวหรือประสานหรือเป็นการสร้างภาพลักษณ์พูดสร้างภาพลักษณ์ให้กับองค์กรของเราว่าเออหน่วยงานของเราบริษัทของเรานี่ดีนะได้ช่วยเหลือ ชุมชนของเราด้วยนะคะอาจจะมีการทำงานหรือว่าการให้เงินเป็นมูลนิธิต่างๆนะคะตั้งเป็นมูลนิธิให้กับเด็กนะคะที่อยู่ในชุมชนนะคะได้ใช้ในการเรียนต่างๆลักษณะนี้เป็นต้นนะคะเป็นการแบบว่าให้ชิงรางวัลเพื่อชิงทุนการศึกษาในนามมูลนิธิของบริษัทของเรานั่นเองนะคะซึ่งก็มีการจัดทำแบบนี้ในหลายบริษัทนะคะแล้วก็ในหลายหน่วยงานด้วยกันค่ะนะคะเราลองมาดูว่าเราจะต้องทำในแบบไหนได้บ้างนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็คือกิจกรรมสาธารณะนะคะหรือว่า Public Affair นั่นเองนะคะหรือโครงการสาธารณะ Public Project นั่นเองนะคะเราลองมาดูกันนะคะว่ากิจกรรมสาธารณะหรือนะคะหรือว่า Public Affair เนี่ย หมายความว่าอย่างไรนะคะก็คือ เป็นการจัดกิจกรรมที่องค์กรนะคะสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดกิจกรรมใดๆก็ตามนะคะที่องค์กรหรือหน่วยงานของเราเนี่ยทำประโยชน์ให้กับชุมชนหรือเอื้อต่อชุมชนนะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นการส่งผลให้ภาพลักษณ์ที่ดีเนี่ยนะคะเกิด